สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำซอสมะเขือเทศสำหรับไว้ทานกับ พาสต้าหรือพิซซ่านะคะ จริงๆแล้วซอสตัวนี้เนี่ย เป็นซอสสำหรับ พาสต้านะคะ เหมาะสำหรับทานกับสปาเกตตี้มากๆค่ะ แล้วก็เป็นเน่นะคะ แต่ว่านาก็นำมันมา adapt ใช้กับพิซซ่าค่ะ ซึ่งก็ทำเป็นซอสสำหรับพิซซ่านั่นเองค่ะ เป็นซอสที่ทำง่ายนะคะ ใช้มะเขือเทศสดนะคะ แล้วก็ มีพวก แครอทนิดหน่อยนะคะ แครอท หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ใบโหระพาอิตาเลียนนะคะ แล้วก็ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ พวก4อย่างนี้จะช่วยทำให้ตัวซอสเนี่ยหอมนะคะ แล้วก็มีน้ำมันมะกอกนะคะ นิดหน่อย แล้วก็เกลือค่ะ สำหรับปรุงรสนะคะ เป็นซอสที่ทำง่ายมากๆค่ะ ซึ่งนาก็เคยลงคลิปไปแล้วแหละ ตั้งแต่ นานแล้วค่ะ หลายปีมาตั้งแต่เริ่มหัดตัดต่อคลิปใหม่ๆนะคะ และตอนนั้นก็ยังเป็นวิดีโอที่แบบ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้จะมาทำให้มันชัดๆนะคะ จะทำให้แบบชัดๆ คือเคลียร์เลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เป็นซอสที่ทานกับสปาเกตตี้อร่อยมากๆ แล้วก็เอามาปรับใช้กับ พิซซ่าก็อร่อยมากๆเช่นกันค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยคนอิตาเลียนเขาจะไม่ใช้ตัวนี้ทำ เป็นซอสพิซซ่านะคะ แต่ว่านา เอามาทำเองค่ะ ซึ่งมันก็อร่อยมากๆนะคะ และนาก็เคยใช้ซอสมะเขือเทศตัวนี้นะคะทำเป็นซอสพิซซ่าให้กับคนอิตาเลียนหลายคนทานนะคะ โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้นะคะว่านาใช้ซอสมะเขือเทศ ตัวนี้นะคะ ทำเป็นซอสพิซซ่านะคะ เขาก็ชมว่าอร่อยมากๆ ทุกครั้งนะคะที่นาทำพิซซ่า นาก็จะใช้ซอสตัวนี้แหละค่ะทำเพียงแต่ ก่อนจะนำไปทาบนพิซซ่าเนี่ยนาก็จะใช้ ออริกาโน่นะคะ ผสมลงไปแล้วก็คนผสมกันลงไปด้วยค่ะ มันก็จะเพิ่มความหอมให้พิซซ่าขึ้นมาอีกค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปลงมือทำเลยนะคะ
อันนี้คือโหระพาม่วงนะคะ ตอนอ่อนๆเนี่ยสีจะม่วงสวยมากๆ พอมันแก่แล้วมันก็จะ เป็นเขียวแจมนะคะ มีสีเขียวมาแจมค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมที่จะทำ ซอสมะเขือเทศในวันนี้นะคะ มะเขือเทศสดนะคะ โหระพานะคะ ที่ไปเก็บมาจากกระถางเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นโหระพาอิตาเลียนค่ะ โหระพาม่วง หั่นหอมหัวใหญ่ให้หยาบๆไม่ต้องให้ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็หั่นแครอทกับต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งเนี่ยใช้เป็นลำต้นนะคะ แครอทก็หั่นบางๆนะคะ เพื่อมันจะได้สุกง่ายๆค่ะ ปริมาณของ หอมหัวใหญ่แครอทแล้วก็ขึ้นช่ายฝรั่งเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนมะเขือเทศที่ใช้นะคะ ถ้าใช้ปริมาณมากๆเนี่ยก็ใช้ขึ้นช่ายฝรั่งเพิ่มใช้แครอทเพิ่มนะคะ หัวหอมเพิ่มค่ะ หัวหอม แล้วก็แครอทเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับซอสนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลลงไปนะคะ มันจะมีความหวานของผักพวกนี้ออกมา มันก็จะทำให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมค่ะ หั่นได้ที่แล้วก็ เติมน้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะน้ำมันมะกอก ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนมะเขือเทศที่ใส่ลงไปเช่นกันค่ะ ของนาใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนิดๆ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ นาใช้เป็นเกลือเม็ดค่ะ เกลือชมพูนะคะ เกลือฮิมาลายาค่ะ จากนั้นก็ เปิดไฟอ่อนนะคะ อ่อนสุดค่ะ แล้วก็นำหม้อมะเขือเทศขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงเกินเนี่ย มันจะไหม้ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำมะเขือเทศมันก็จะออกมานะคะ แล้วก็คอยคนค่ะ เพื่อไม่ให้มันติดหม้อนะคะ คอยคนแล้วก็ ตั้งไฟอ่อนๆ สามารถเพิ่มไฟขึ้นได้เป็นไฟค่อนอ่อนค่อนกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนให้น้ำมันงวดที่สุดเท่าที่จะงวดได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่บดมะเขือเทศนะคะ ใครที่ไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นได้แล้วก็ค่อยมากรองเอานะคะ สามารถทำเยอะแล้วก็เก็บไว้กินนานๆได้นะคะ โดยการแบ่ง ใส่ภาชนะ ให้พอกินแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซหรือว่า ใส่ขวด แก้วนะคะ ปิดฝานำไปต้ม ให้เดือดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้หม้อต้มเนี่ยเย็นแล้วก็เก็บไว้กิน เก็บไว้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ก็จะได้ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ไว้ทานกับพาสต้านะคะ หรือทำเป็นซอสพิซซ่าค่ะ